สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา กับผมกิติกรนันทวงศ์ครับ วันนี้พบกันในวันจันทร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ คุณผู้ชมครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าในช่วงนี้เป็นระยะเวลาของการปิดเทอม ซึ่งก็คงเป็นระยะเวลาและก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขสำหรับน้องๆเยาวชนนะครับ เพราะว่าน้องๆจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การปิดเทอมก็ไม่ได้หมายถึงการหยุดการเรียนรู้ การหากิจกรรมดีๆที่สร้างสรรค์ก็น่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้น้องๆได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน รวมถึงได้รับความรู้ที่ไม่มีในห้องเรียนอีกด้วยครับ ในช่วงของโต๊ะข่าว ETV วันนี้ คุณดารณีโตรื่นก็มีกิจกรรมดีๆที่จะสนับสนุนให้น้องๆเยาวชนและครอบครัวนะครับ ได้มีโอกาสได้ใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น และจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหน เราไปติดตามชมรายละเอียดพร้อมๆกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของโต๊ะข่าว ETV กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในหลายโรงเรียนก็อยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียนแล้วนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยมีเวลาว่างมากขึ้น บางคนอาจจะใช้เวลานี้ไปกับการเล่นเกม หรือเล่นโทรศัพท์มือถือ ซึ่งอาจจะไม่เกิดประโยชน์สักเท่าไหร่นะคะ ทางศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ สสส ได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ค่ะ จึงได้จัดค่ายปิดเทอมสร้างสรรค์ Sook Kiddy and Family Camp เพื่อให้เยาวชนและครอบครัว ได้ใช้เวลาว่างนี้ให้เกิดประโยชน์ในช่วงของการปิดภาคเรียนค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยถึงการจัดกิจกรรมค่ายปิดเทอมสร้างสรรค์กับท่านแรกเลยค่ะ คุณเบญจมาพรลิมปิเสถียรผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้สุขภาวะอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณรุจิราเจริญยิ่ง กรรมการผู้จัดการบริษัทสนามความรู้จำกัด ผู้บริหารค่ายปิดเทอมสร้างสรรค์ท่านทั้งสองคนให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องเรียนถามท่านผู้อำนวยการค่ะ ถึงภารกิจหลักและจุดยืนทางยุทธศาสตร์ของศูนย์เรียนรู้สุขภาวะอะค่ะ
ค่ะ ศูนย์เรียนรู้สุขภาวะเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะ เราก็มีหน้าที่สร้างกระบวนการการเรียนรู้ผ่านสื่อที่มีความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโดยนิทรรศการกิจกรรม หรืออาจจะเป็น เอ่อตัวสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะในรูปแบบใหม่เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือวิถีชีวิตที่ทำให้เขามีวิถีชีวิตที่มีความสุขหรือมีสุขภาวะมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วในปัจจุบันนี้นะคะเด็กๆหลายคนเนี่ยก็มักจะเล่นเกมและเล่นโทรศัพท์มือถือซึ่งมันอาจจะไม่เกิดประโยชน์สักเท่าไหร่นะคะท่านผู้อำนวยการมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ตัวสมาร์ทโฟนนะคะหรือว่าอินเทอร์เน็ตเองก็ดีเนี่ยมีบทบาทกับสังคมไทยมากนะคะสังคมไทยนี่เป็นประเทศแรกๆเลยนะคะที่ใช้ Facebook เป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะเรารู้มาว่าปัจจุบันนี้มี หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีการทำธุรกรรมทำทุกอย่างค่ะผ่านสมาร์ทโฟนละเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างสื่อนะคะหรือการมีพื้นที่บนเอ่อบนจอเล็กๆเนี่ยมีความสำคัญมากๆแต่ในทางกลับกันอีกทางนึงก็ที่เด็กๆมีเวลาว่างอยู่เนี่ยเราจะทำไงให้เด็กๆเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเข้าถึง วิธีวิธีการต่างๆได้มากมายเพราะฉะนั้นศูนย์เรียนรู้เองเนี่ยเราก็มีกิจกรรมในหลากหลายรูปแบบนะคะปิดเทอมนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีค่ะที่เราก็ได้หากิจกรรมที่เรียกว่าเป็นปิดเทอมสร้างสรรค์ด้วยนะคะเรียกว่าเป็นค่ายที่จะทำให้เด็กๆใช้เวลาว่างแบบไม่เครียดด้วยมีความสุขนะคะที่จริงคอนเซ็ปต์ใกล้ๆกับไปร้านเกมนะแต่ว่าเขาได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนและก็ได้ความรู้กลับไปช่วยที่บ้านได้ด้วย
ค่ะและถ้าพูดถึงรูปแบบของค่ายเนี่ยคงต้องเรียนถามคุณรุจิลานะคะว่า
ค่ะ
รูปแบบของค่ายเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
ค่ะ รูปแบบของค่ายนี่ก็คือจะเป็นค่ายที่เน้นเรื่องของการปฏิบัติการลงมือทำนะคะ โดยที่เราจะมีธีมของค่ายทั้งหมด สาม ธีมนะคะ ธีมแรกก็คือจะเป็นเรื่องของ Life Skill หรือว่าทักษะชีวิต อย่างที่คุณเบญจมาพรพูดเนี่ยค่ะว่าเด็กๆเนี่ยโตขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลาว่าง สมาร์ทโฟนอาจจะมีประโยชน์ แต่ว่า Physical Activity ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ทักษะของการเอาตัวรอดในสังคมปัจจุบันก็สำคัญไม่น้อยกว่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ายนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของทักษะการเอาตัวรอด ซึ่ง Life Skill จะมีสองภัย ภัยแรกก็คือภัยพิบัติจากธรรมชาตินะคะ เราก็ทำเป็น Survival Camp นะคะ ก็คือมีตั้งแต่แยกเรียกว่าดินน้ำลมไฟ น้องๆได้มาฝึกปฏิบัติจริงเลยในค่ายนั้นนะคะ Life Skill ที่สองก็คือทักษะการเอาตัวรอด จากสิ่งใกล้ๆตัวคือภัยมนุษย์นะคะ จะพบว่าเด็กๆ คือเรียกว่าทุก ยี่สิบ นาทีเนี่ยจะมีเด็กหรือสตรีเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายตลอด มีเด็กหายทุกวัน และส่วนใหญ่จะหายก็คือระยะทางจากบ้านมาโรงเรียน ใกล้ๆรอบๆบ้าน หรือคนที่ทำร้ายเขาก็ส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ตัว เราก็ทำค่ายที่ให้เขาเรียกว่าฝึกเอาตัวรอดได้ มีทักษะของการสังเกต การร้องขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อีกค่ายหนึ่งเนี่ยเป็นค่ายที่ทางสสสทำอยู่อย่างต่อเนื่องเลย ก็คือเรื่องของ Healthy Lifestyle นะคะ ค่ายเรื่องของสุขภาวะ ก็มีตั้งแต่เรื่องของการอาหารการกินนะคะ เรื่องของการเล่นขยับนะคะ อย่างคุณเบญจมาพรบอกว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับแท็บเล็ต แต่จริงๆเนี่ยมันยังมีกิจกรรมภายนอกอีก เราก็เลยทำเป็นเพลิมปิกเกมขึ้นมา นะคะ แล้วก็พิเศษก็คือเรามีค่ายสำหรับพ่อแม่ด้วยนะคะในปีนี้ค่ะ
แล้วค่ายนี้นะคะมีลักษณะเป็นยังไงคะ ต้องไปพักแรมหรือว่าจะไปเป็นการแบบไปเช้าเย็นกลับคะ
อืม ค่ะ เป็นค่ายไปเช้าเย็นกลับทั้งหมดเลย ก็คือเรียกว่าตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ เพราะจริงๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ได้ว่าให้ลูกไปค้าง แต่กลางวันตัวเองทำงาน เพราะฉะนั้นเราเหมือนแบบเอาลูกมาอยู่กับเราได้เลยนะคะ ก็คืออังคารถึงศุกร์ก็จะเป็นค่ายสำหรับเยาวชน ตั้งแต่เรียกว่า เก้าโมงเช้าถึง สามโมงเย็น พอวันเสาร์ก็คือเป็นค่ายสำหรับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ
ค่ะ
ที่สามารถจะเติมเต็มในช่วงของการปิดเทอมนะคะต้องเรียนถามท่านผู้อำนวยการค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วการจัดกิจกรรมนี้ค่ะ จะสามารถเชื่อมโยงกับการเรียนในห้องเรียนได้อย่างไรบ้างคะ
เออเด็กๆที่จะมาเข้าค่ายกับเราเนี่ยก็จะมีอายุอยู่ระหว่างประมาณ หกถึงสิบสาม ปีก็เป็นช่วงประถมนะแล้วก็เป็นช่วงของมัธยมต้นนะคะซึ่งวิชาที่น้องๆเรียนไม่ว่าจะเป็นลูกเสือเนตรนารีวิชาสุขศึกษานะคะหรืออาจจะมีสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตเนี่ยทางเราเนี่ยก็จะมีทีมที่ก่อนที่จะทำค่ายเนี่ยเราได้มีการวิเคราะห์พวกหลักสูตรเหล่านี้แล้วล่ะเพียงแต่ว่าแทนที่น้องๆจะได้แค่อ่านหนังสืออยู่ในห้องเรียนหรือเรียนในตำราในห้องเรียนเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเราจะเอาสิ่งที่เขาจะต้องเรียนแทนที่จะอ่านแค่หนังสือว่าอ่ะทักษะเวลามีอุบัติภัยมาก็มีสอนอยู่บ้างนะแต่ว่าพอจริงๆแล้วเนี่ยเวลาปฏิบัติเขาทำยังไงอันนี้เป็นการเรียนห้องนอกห้องเรียนแบบจริงๆเลยแล้วก็เด็กๆเนี่ยจะสามารถเชื่อมโยงกลับไปได้เสมอเวลากลับไปที่โรงเรียนแล้วค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นช่วงชั้นวัยไหนเนี่ยค่ะเราก็พยายามที่จะทำให้เขาได้มีทักษะ skill ที่อาจจะใช้กับชีวิตในประจำวันกับทางบ้านกับครอบครัวนะคะบางเรื่องเนี่ยสามารถนำมาใช้ในโรงเรียนได้อีกด้วยนะคะก็จะทำให้
ใช่ ค่ะ ต่อยอดความรู้
ต่อยอดกับสิ่งที่เขาได้เรียนแล้วเราก็ตอนที่ทำเนี่ยเราก็จะเป็นการบูรณาการเขาเรียกเป็นเป็น brain based learning ก็คือว่าเราบูรณาการแบบเชื่อมโยงอยู่แล้วค่ะกับโรงเรียน
ค่ะ ก็พูดถึงว่ามันเป็นทั้งภาคทฤในห้องเรียนก็ถือว่าเป็นภาคทฤษฎี
ทฤษฎีละ
และที่นี่ก็เป็นภาค
ค่ะ
เป็นภาคปฏิบัติ
ปฏิบัติค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงการประชาสัมพันธ์เชิญชวนน้องๆล่ะคะ คุณรุจิรามีการประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีงานแถลงข่าวไปแล้ว ซึ่งได้รับการตอบรับจากสื่อมวลชนนะคะ เป็นอย่างดี แล้วก็เราจัดทำทั้งแผ่นปิวนะคะ แล้วก็ยังมีการประชาสัมพันธ์ผ่านโลกออนไลน์ ก็คือในตัวของ Facebook เองนะคะ ของสุข S O O K สุขนะคะ เองหรือว่าของสสส คือ Thai Health Center นะคะ ดอท โอ อาร์ จี นะคะ แล้วก็ยังมีการรับ เอ่อ เอส เอ็ม เอส ที่เราส่งให้กับ เอ่อ กลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครองโดยตรงด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด แล้วก็จองได้ทางสายด่วนที่เราเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ ค่ะ
สำหรับโครงการกิจกรรมนี้นะคะ
ค่ะ
มีการจัดกิจกรรมมาแล้วกี่ครั้งแล้วมีผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะ
อืม ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมฮอตฮิตของศูนย์เรียนรู้นะคะก็จัดมาแล้ว
<laughs> ช่วงปิดเทอม
สี่ ครั้งนะคะ ก็คือเรียกว่าทุกปิดเทอมเลย ปิดเทอมใหญ่ก็จะมีจำนวนค่ายมากหน่อยนะคะ ก็อยู่ในช่วงของมีนาเมษาพฤษภา แต่ถ้าปิดเทอมเล็กเนี่ยเราก็ยังมีอีกก็คือเดือนตุลาคมเพื่อตอบรับโจทย์เลย
อืม
ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะ ที่จัดขึ้นมาค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าน้องๆทางบ้านนะคะสนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ เด็กไทยทุกคน <laughs> นะคะสามารถเข้าร่วมได้คือน้องๆอายุตั้งแต่หกถึงสิบสามปีนะคะก็สามารถเข้าร่วมได้นะคะแล้วก็นิดนึงก็คือมันจะเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนอยากให้พ่อแม่เนี่ยเอ่อเข้าใจแล้วก็เตรียมพร้อมลูกว่าลูกจะได้พบประสบการณ์จริงมีความสนุกสนานเด็กบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่อยู่ในโรงเรียนเราจะเจอเพื่อนที่เป็นเพื่อนประจำห้องถูกไหมคะเราจะคุ้นเคยแต่ค่ายเนี่ยน้องจะได้เพื่อนใหม่วันแรกก็อาจจะมีบ้างเด็กอาจจะปรับตัวไม่ได้หรือเราเจอหลายกรณีที่น้องเนี่ยจะติดสมาร์ทโฟนแล้วนะติดเกมออนไลน์เลยพอมาเข้าค่ายเราเนี่ย โอ้โหมันก็เอาเรื่องนะคะน้องก็คืออยากจะกลับไปทำกิจกรรมนั้นแต่ค่ายเราก็จะมีกฎตรงนี้นิดนึงแต่พอผ่านสองวันแรกไปได้เนี่ยน้องก็จะมีความสุขกับการอยู่ค่ายนะคะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเด็กจะวัยใกล้เคียงกันแล้วเราแบ่งกลุ่มเด็กตามช่วงวัยอายุด้วยแล้วก็มีพี่ประจำกลุ่มด้วยคอยดูแลใกล้ชิดอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเอ๊ะมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็จะต้องมาสมัครยังไงเนี่ยจะสามารถดูได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็มีที่ตัวของ Facebook นะคะแล้วก็เว็บไซต์อาจจะให้ ทางผอ.ช่วยบอกค่ะ
ค่ะ ก็ ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอทไทยเฮลท์เซ็นเตอร์ ดอท โอ อาร์ จี
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เมื่อกี้คุณรุลาให้ไว้
ค่ะค่ะ
ค่ะรับจำนวนจำกัดไหมคะ
ศูนย์ ค่ายละห้าสิบท่านเท่านั้นเองค่ะห้าสิบคนเท่านั้นเองค่ะ
อืม ค่ายนี้จัดไปถึงเมื่อไหร่อะคะ
ค่ะ เอ่อสิบหกพฤษภาค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วท่านผู้อำนวยการได้คาดหวังไหมคะว่าค่ายกิจกรรมเนี้ยจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับน้องๆเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้มากน้อยแค่ไหนคะ
อันนี้ต้องเป็นวัตถุประสงค์หลักของการจัดทำค่ายครั้งนี้เลยค่ะว่านอกเหนือจากเด็กๆได้มีความสุข ได้มาพบเพื่อนใหม่อันนี้นะคะ อันหนึ่งก็คือว่าเราอยากให้เขาสามารถเริ่มต้นได้กับครอบครัวของเขาเอง แล้วเขาอาจจะไปเล่าเรื่องเล็กๆให้ที่ที่บ้านฟังก็ได้ว่าวันนี้เขาได้เรียนอะไรไปไอ้ที่เราทำมาตอนนั้นน่ะไม่ใช่นะเราต้องทำกันแบบนี้
อืม
อันนี้น่าจะเป็นสิ่งเล็กๆที่เราน่าจะได้เริ่มต้นกับน้องๆทุกคนค่ะเพราะว่ากิจกรรมค่ายเนี่ยถึงแม้จะมาอยู่ด้วยกัน สามสี่ วันเนี่ยคิดว่าแค่วันแรกเนี่ยเด็กๆจะกลับไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเยอะมากแล้วมันจะมีความต่างกับการที่เขาได้ไปเข้าค่ายที่อื่นๆยังไงบ้างอันนี้ก็คงเป็นประเด็นหลักๆที่เราอยากให้น้องๆเนี่ยได้รับมาจากค่ายที่เราจะจัดนี้ด้วยค่ะ ค่ายหลังจากที่เราได้น้องๆได้มาแล้วนะคะจากค่ายที่เราจัดมาแล้ว สามสี่ ครั้งที่เมื่อกี้คุณนุลาเล่าเนี่ยเราได้เคยคุยกับคุณพ่อคุณแม่หลายหลายหลายคนนะคะก็พบว่าลูกเขาเนี่ยบางทีก็จะมีพฤติกรรมที่อาจจะเปลี่ยนไปบ้างเช่นการรับประทานอาหารที่เรามีค่าย cooking เนี่ยกลับไปน้องๆก็จะรู้สึกแบบอยากทำเอ๊ะมันไม่ใช่ยาก
มีใช่ อืม
กว่าที่เราคิดผู้ปกครองก็จะมี feedback แล้วก็อยากสมัครในค่ายถัดไปทันที
อืม
คือปัจจุบันเนี่ยด้วยด้วยเวลาที่ระยะเวลาอันสั้นของเราอะค่ะเราก็เลยคิดว่า ผู้ปกครองเนี่ยหน้าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะมีค่ายสำหรับผู้ปกครองด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้การต่อยอดของค่ายเนี่ยมันมีความสมบูรณ์กันจริงๆเพราะฉะนั้นปีนี้มันจะมีค่ายวันเสาร์นะที่เราจะเป็นกิจกรรมของคุณพ่อคุณแม่ด้วยไม่ใช่เขาเฉพาะเด็กๆละคราวนี้ทั้งคู่เนี่ยเขาจะได้มีปฏิสัมพันธ์กันหลังจากที่เขากลับไปบ้านกันด้วยค่ะก็คงอยากจะลองลุลาอาจจะเล่าเรื่องของกิจกรรมที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่สามารถนำไปต่อยอดได้อีกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างกิจกรรม ค่ะ ค่ะอย่างค่ายชุดแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Survival Camp หลบภัยพิบัตินะคะลูกๆก็จะมาเรียนอังคารถึงพฤหัสเรียนตั้งแต่ดินน้ำลมไฟแต่พอเป็นวันเสาร์เนี่ยเราจะให้คุณพ่อคุณแม่มาเรียนร่วมกับลูกเป็นภัยพิบัติโดยรวมว่าถ้าสมมติว่า มีภัยมามีการเตือนภัยมาเราจะเตรียมพร้อมครอบครัวยังไงมีลูกเล็กมีคนแก่ในบ้านมีผู้หญิงมีคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยเรามีสมาชิกในครอบครัวเท่าไหร่เราควรจะเตรียมตัวยังไงต้องอพยพต้อง checklist อะไรยังไงนะคะเราก็จะมีคู่มือให้เรียกว่าในวันเดียวเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะสื่อสารเป็นภาษาเดียวกันกับลูกได้นะคะเรียกว่าเอาตัวรอดร่วมกันได้หรือว่าค่ายเรื่องของเอ่อการอาหารกับออกกำลังกายลูกๆนี่มาแล้วเพลิมปิกเกมได้วิ่งสนุกสนานเลยอังคารถึงวันศุกร์ถูกไหมคะได้ลองทำอาหารและเราก็จะมีค่าย We Love Cooking นะคะชวนพ่อแม่ลูกมาทำอาหารเช้าด้วยกันนะคะเช่นลูกบอกว่าสสสเนี่ยไปเข้าค่ายเขาให้กินผักอะแม่หรือเขาให้กินอาหารเช้าคือพยายามลดอาหารที่เป็นสะดวกซื้อหมูปิ้งอะแคลอรี่ตั้งหนึ่งร้อยสามสิบแต่แม่ไม่มีเวลาชีวิตประจำวันแม่ก็ยังต้องซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้ลูกอยู่แต่เราจะสอนทำอาหารเช้าห้านาทีควิกเมนูจะทำอาหารเช้าให้ลูกได้ยังไงแบบครบห้าหมู่มีประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะ
แต่นี่คือเรื่องจริงนะคะ เพราะว่า
เรื่องจริงใช่
เช้าๆเนี่ย ต้องไปซื้อร้านสะดวกซื้อตลอดเลยใช่ค่ะ
มัน จะไปก็จะไม่ทันแล้วนะคะเราจะ
ใช่
ใช่
ทำยังไงซึ่งมันเป็นปัญหาที่เราว่าก็สอดคล้องกันนะคะเพราะไม่งั้นลูกก็จะบอกว่าแม่เตรียมอาหารเนี่ยไม่ถูกสุขลักษณะ <laughs> เราเคยเจอสสสเขาสอนมาอย่างนี้เราก็เลยคราวนี้ครอบครัวจะได้ไปในทางเดียวกันหรือค่ายการเอาตัวรอดลูกอาจจะบอกว่าเนี่ยเขาสอนเราสอนเด็กมาว่าเวลาเดินถนนกับคุณแม่เด็กต้องเดินด้านใน
อืม
แล้วก็ฝั่งที่รถสวนเวลาสะพายกระเป๋าหนูต้องสะพายด้านในรั้วถ้าด้านนอกหนูอาจจะมีความเสี่ยงภัยแต่ว่าพอไม่ได้สื่อสารคุณแม่ก็จะมีปัญหาเดินบันไดชิดซ้ายชิดขวาอย่างเงี้ยค่ะพอกลับไปเริ่มสื่อสารไม่ตรงกันนะคะเราก็เลยทำเป็นค่ายครอบครัวขึ้นมานะคะค่ะ
ในสำหรับในเรื่องของค่ายภัยใกล้ตัวเนี่ยค่ะถ้าเราได้ดูข่าวในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการข่มขืน
ค่ะ อืม ใช่ใช่
ลักพาตัวเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีการสอนในเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะเราจะมีค่ายบูรณาการกิจกรรมน่ารักมากก็คืออย่างสังเกตคนร้ายนะคะแทนที่เราจะนั่งบอกเด็กว่าน้องต้องสังเกตช่างสังเกตคำว่าสังเกตเนี่ยมันไม่สามารถจับต้องได้เราก็จะให้คนร้ายปลอมมาเลยห้าคนแล้วก็มีตัวจริงคนร้ายตัวจริงนะคะกับสมมุตินะคะ <laughs> ไม่ใช่ตัวจริง คนร้ายแล้วก็เอ่อเรียกว่า เป็นตัวหลอกนะคะ เอามายืนเลย แล้วก็ให้เด็กเนี่ยไปสังเกต เด็กก็จะเลือกตัวแทนกลุ่มไปสังเกต เราจะสอนแล้วว่าเวลามองคนร้ายมองยังไง อย่า อย่ามองทั่วๆ ให้มองโฟกัสตรงไหน เด็กบางคนเลือกจำคิ้ว ตา จมูก ปาก เสร็จแล้วก็จะมีไปบอกพี่ที่สเก็ตภาพให้ออกมา อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะระบุตัวตนได้ เด็กก็จะได้คะแนนไป อย่างเงี้ยวิธีสังเกต มีรถมาจอดหน้าบ้าน ปุ๊บ สามนาที พอรถเคลื่อนไปจะถามทะเบียนเด็ก ทะเบียนรถแล้วก็สีรถ ยี่ห้อรถเลย เด็กก็ถ้าไปค่ายกับเราก็จะตอบได้นะคะ ก็จะช่วยเรื่องทักษะของการสังเกตได้
ค่ะ ถ้าพูดถึงเครือข่ายล่ะคะ ได้มีหน่วยงานไหนบ้างคะที่เข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์นี้
ค่ะ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เราร่วมกันกับหลายองค์กรมากเลยนะคะ ที่จะทำให้ช่วงปิดเทอมเนี่ยเราใช้แคมเปญที่ชื่อว่าปิดเทอมสร้างสรรค์ค่ะ โดยปิดเทอมสร้างสรรค์เนี่ยเราคงไม่ใช่เฉพาะสสสที่เดียวนะคะ เรายังได้รับความร่วมมือจากอีกหลายองค์กรมากมายที่เป็นมีพื้นที่แหล่งเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรมศิลปากรที่ดูแลพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ โบราณสถานอุทยานประวัติศาสตร์อีกมากมายที่ดูแลแหล่งเรียนรู้นะคะเอ่อองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อพวช ที่เราจะรู้จักในนามของตึกลูกเต๋านะคะที่รังสิตนะคะ ที เค Park มิวเซียมสยามนะคะศูนย์วิทยาศาสตร์ อีกหลากหลาย และศูนย์ศูนย์มนุษยาวิสิรินธรนะคะ ที่จะมาร่วมกันทำให้ปิดเทอมนี้ค่ะ มีแหล่งเรียนรู้อีกมากมาย โดยที่ตอนนี้สสก็จะมีงานแถลงข่าวนะคะ ในวันที่ สิบหก มีนาคม โดยที่จะมี partner ต่างๆเนี่ยค่ะไปร่วมกันออกบูธที่สวนสมเด็จย่าตรงคลองสาน ซึ่งงานนี้ค่ะเป็นงานที่ได้รับความร่วมมืออย่างดีมากเลยค่ะ จากองค์กรที่ต้องบอกว่าที่จริงเขาเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็อย่างทรัพย์สินสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยดูแลวัดอารามหลวง ซึ่งเรายังไม่เคยไปเที่ยวอีกหลายวัด ที่มีวัดหรือโบสถ์เนี่ยที่มีความงดงามมากๆเลยที่เราน่าจะได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าในช่วงปิดเทอมนี้ นอกจากจะมาค่ายของเราแล้วนะคะ ก็ยังได้ไปเที่ยวแหล่งเรียนรู้อีกมากมายในทั้งกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในจังหวัดต่างๆในประเทศไทยเราค่ะ
และยังมีหน่วยงานไหนอีกบ้างไหมคะคุณรุจิรา
ค่ะ ก็อย่างโดยเฉพาะค่ายของ Sook Kiddy and Family Camp นะคะ เราก็ได้ สอง หน่วยงานหลักนะคะ มาช่วยก็คือกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรุงเทพมหานครนะคะ สถานีตำรวจทุ่งมหาเมฆ มาช่วยเรียกว่ารับผิดชอบตั้งแต่การภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ฝึกน้องๆแต่ละคนเดินบันไดหนีไฟหนีลมพายุกันเลยนะคะ สำรวจอาคารนะคะ ฝึกด้วยตัวเองอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งที่ต้องขอขอบคุณก็คือทางมูลนิธิกระจกเงานะคะ ซึ่งเอาประสบการณ์ตรงเลยจาก case study ต่างๆนะคะ ที่เกิดจากการเด็กหายต่างๆนะคะ เข้ามาช่วยหรือว่าในเรื่องของการทำอาหารนะคะ เราก็จะได้สถาบันนะคะ สอนทำอาหารจากสวนดุสิตเนี่ยเข้ามาช่วย แล้วก็เชฟอาร์มนะคะ จากรายการอาหารเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้รายการอาหารเรามีสีสันนะคะ แล้วก็มีความถูกต้อง แล้วก็สามารถทำได้สะดวกทำได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะค่ะ ค่ะ
สำหรับในช่วงของท้ายรายการนี้ค่ะอยากให้ท่านผู้อำนวยการและก็คุณรุจิรา
ค่ะ ค่ะ
ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเกี่ยวกับค่าย Sook Kiddy and Family Camp ค่ะค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ผู้ปกครองนะคะ หรือน้องๆเนี่ยค่ะที่สนใจนะคะว่าเอ๊ะปิดเทอมเนี่ยเราไปเที่ยวที่อื่นพอละ มีเวลาสัก สามสี่ วันนะคะ มาอยู่กับที่ทางศูนย์เรียนรู้สุขภาวะนะคะ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็น Sook Kiddy Camp เนี่ยค่ะ Family Camp เราก็อยากให้เวลา สามสี่ วันเนี่ยค่ะ รับรองน้องๆสนุกกับเพื่อนๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็จะได้รู้ด้วยค่ะว่า เราจะเลี้ยงลูกเราได้อย่างไรบ้างในภาวะของสังคมที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เพราะว่านอกจากกิจกรรม สามสี่ วันแล้วเนี่ยเรายังมีค่ายสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในวันเสาร์นะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่จะสามารถนอกจากมาร่วมค่ายกับไอตัว Family Kiddie Camp แล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมนอกเหนือจากนี้อีกที่ของศูนย์เรียนรู้เนี่ยได้จัดเป็นสุข Activity นะคะ ที่จัดเฉพาะวันเสาร์นะคะ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ฟรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของดิฉันเองนะคะ อยากจะฝากว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยถือว่าปิดเทอมนี้ให้โอกาสลูกในการต่อยอดนะคะ skill ความสามารถเนี่ยลูกสามารถที่จะต่อเติมได้นะคะ ในทางวิชาการจากที่ต่างๆ แต่ถ้าเป็นค่ายเรื่องของทักษะนะคะ การอยู่ร่วมกันในสังคม ทักษะการทำงานเป็นทีม การรอ การสังเกต หรือการทานอาหารอย่างถูกต้อง ซึ่งจะทำให้เขาเติบโตเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ย เป็นทักษะที่จำเป็นที่เขาจะต้องมีความสุขในอนาคต ก็อยากฝากค่ายนี้เอาไว้นะคะ
ค่ะ และนี่ก็คือค่ายปิดเทอมสร้างสรรค์ Sook Kiddy and Family Camp ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ ที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงของการปิดภาคเรียนสำหรับน้องๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ คุณเบญจมาพรลิมปิเสถียรผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ และคุณรุจิราเจริญยิ่ง กรรมการผู้จัดการบริษัทสนามความรู้จำกัด ผู้บริหารค่ายปิดเทอมสร้างสรรค์เป็นอย่างสูงขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของช่วงโต๊ะข่าว ETV แล้วค่ะ ช่วงหน้ากลับไปทางสถานีดิฉันดารณีโตรื่น พร้อมด้วยทีมงานโต๊ะข่าว ETV ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ